สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ อันนี้เป็น สาคูแดงที่บีปลูกนะคะ กำลังจะงอกค่ะเพื่อนค่ะ นี่ ที่บีซื้อต้นมาแล้วก็บีปลูกนะคะ 5 ต้น ตายไปทั้งหมด 5 ต้นขึ้น แค่ 3 ต้นค่ะ เห็นไหมคะรอยเง่าเขาเนี่ย บีปลูกใส่กระถางเล็กๆไว้ก่อนเพราะว่า ฝนตกชุกแล้วก็ดินค่อนข้างแฉะนะคะบีก็เลยไม่เอาลงดิน เสียทีเดียวใส่กระถางเพาะใส่กระถางไว้ก่อน งอกต้นขนาดนี้ค่ะงอกนานนานมาก ตั้งแต่ซื้อมานะคะก็ปลูกลงดินเลย บีคิดว่าจะเน่าแล้วเขาไม่เน่าตรงที่มี5 หัวนะคะ ที่บีซื้อนะ5 หัวเนาะไม่ใช่5 หัว5 ต้นนะคะ นี่ค่ะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าเนาะใบออกเหลืองๆด่างๆแต่ใบต้นนี้เหมือนจะสมบูรณ์อยู่ แต่2 ต้นนี้ไม่แน่ใจเลยว่าจะรอดไหม ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะความคืบหน้าเนาะ ของ สาคูจีนเนาะ เรียกสาคูจีนหรือสาคูแดง บีดว่าจะมาวางไว้ตรงทรายนะคะแต่ว่าฝนตกแฉะเกินไป ต้นไม้ที่วางไว้บนทรายอะค่ะเขาจะ เหมือนกับว่าเขาจะ สดชื่นนะบีดสังเกตดู เห็นต้นบอนบีดไหม แต่ก่อนบีดวางไว้ที่ไม่ใช่ทรายนะจะเหี่ยวใบเหี่ยว เอามาวางไว้ตรงทรายนะคะเอาทรายเททรายเป็นถุงลง ปูพื้นตรงนี้แล้วก็เอาวางไว้เขาจะเย็นนะคะ บีดคิดว่านะแตกลูกออกเลยเห็น ต้นไม้ชอบให้เอากระถางวางไว้บนทรายอันนี้ที่บีไม่วางบนทรายเพราะว่าฝนตกแฉะเกินไปอ่ะบีก็เลยมาวางให้เขาแบบเหมือนกับว่าให้น้ำออกจากกระถางก่อนสักนิดหน่อยก่อน กลัวเขาไม่รอดนะคะ เพื่อนคะทักทายแค่นี้นะคะให้ดูต้นสาคูจีนเนาะ สาคูจีน โอ้ไม่รู้เสียงอะไรหรอกเพื่อนๆ ไม่รู้เสียงอะไรต่อเสียงอะไรเนาะโอ้ยบิดจะเป็นบ้า เสียงรถค่ะเพื่อน บีนี่จะเป็นบ้านะไม่รู้จะเสียงอะไรเสียงอะไร ออกมาข้างนอกปั๊บก็มีคนมาพูดพูดปั๊บพูดปั๊บป้องป้องป้องเลยนะ บอกว่าเสียงอะไรต่อเสียงอะไร หงุดไล่ <laughs> อยากไปอยู่ในป่าดงดิบไม่มีคน <laughs> ค่ะเพื่อนๆบ้านคนเนาะอยู่แถวนี้ ไม่รู้จะทำไงทำใจ เพื่อนๆทักทายแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ